สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านณภัทรครับ ตัวตึงมหาลัยครับ1018นะครับเรตติ้งนะครับไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงขวาครับ ID นี้ก็เป็น ID ใหม่นะครับไพโรจน์ไก่เก้าฟ้านะครับ ก็แต้มตอนนี้ก็อยู่ที่คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 549 นะครับ เปิดเป็นม้าโยงขวาครับปะทะกับม้าเทียมโบราณนะครับของท่านณภัทรนะครับ ก็แอปนี้นะครับก็แอปหมากรุกขั้นเทพนะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store ฟรีนะครับ สามารถสมัครฟรีเล่นได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับ วันนี้ก็เจอ คู่ต่อสู้แซะริมมาแล้วนะครับ เราก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ จังหวะต่อไปไก่ก้าวฟ้าตั้งใจที่จะนะครับทำลาย <coughs> เบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เอาเปรียบเชิงเบี้ยกันนิดนึงนะครับ ก็แทงครับแทงโคนขึ้นไปก่อนครับ ดันโคนขึ้นไปเดี๋ยวเราก็เซาะเบี้ยนะครับ เซาะเบี้ยด้านข้างปีกซ้ายนะครับ แทงขึ้นไป นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินออกมาก็นอกกินในนอกกินใน ในกินออกนอกนะครับ ก็เป็นการเอาเปรียบเชิงเบี้ยหน้าเบี้ยนิดนึงครับคู่ต่อสู้ไม่สนเอาเรือมาประกบขุน จะพังหน้าขุนครับนะฮะกินเข้าไปเอามากินตัวนี้ไม่ดีครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะเสียเบี้ย 2-1 ครับกินเข้าไปครับ หรือว่าคู่ต่อสู้ตั้งใจที่จะเสีย 2-1 นะครับ เพื่อเป็นการเปิดหน้าบ้านเปิดบ้านของไก่ก้าวฟ้านะครับของสีแดงนะครับ เอาไงดีครับนะครับ เรือก็ส่องอยู่2ลำเลยนะครับ กินกินดัน ปัก หลบ โอเคครับนะครับ ก็เปิดบ้านรับแขกเลยนะครับ หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับนะครับ ไก่ก็ไม่กลัวน้ำร้อนครับถ้าโดนลวกก็คงสุกนะครับ อ่ะไปต่อครับม้าถอยกลับมาจับกินเบี้ยเราก็ดันโคนขึ้นไป นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้อยากกินเบี้ยตรงกลางนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับนะครับ ก็ต้องแทงเบี้ย ที่ตำแหน่งชอช้างขึ้นมานะครับ โคนเราก็กินเข้าไปนะครับ ก็แลกกันไปครับ จังหวะนี้ก็ ตัวก็ยังไม่ยอมขึ้นนะครับอ่ะไปแล้วนะครับ ดันโคนขึ้นไปผูก เดี๋ยวไก่ใกล้ก้าวฟ้าก็จะมีไอเดียนะครับ ที่จะดันเบี้ยอีกตัวหนึ่งขึ้นไปนะครับ เบี้ยซ้อนซ่อนรักนะครับ แล้วเราก็จะนำขุนไปเก็บในที่ปลอดภัยนะครับคู่ต่อสู้หมุนม้าครับ หมุนม้าให้เรือได้ส่องขุนนะครับ ได้เล็งขุนได้กดขุนของเรานะครับ ของสีแดงนะครับ โอเคม้าตัวนี้ยังไม่มี พิษสงอะไรนะครับ เราก็ ดันเบี้ยขึ้นไปครับเป็นเบี้ยซ้อนซ่อนรักนะครับ ซ้อนกันไว้เขาโบราณบอกว่าเบี้ยซ้อนไม่ดีนะครับแต่ว่าเบี้ยในตำแหน่งเนี้ย นะครับสามารถสกัดนะครับเม็ดของสีแดงสีขาวนะครับไม่ให้เคลื่อนตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับเป็นเบี้ยซ้อนกลางกระดานนะครับ จังหวะนี้หลบขุนให้เรียบร้อยก่อนครับ ครับ อีกสักครู่ก็จะเป็น นะครับ การโจมตีนะครับ ตรงกลางเนี่ยของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาทางด้านปีกขวานะครับ โอเคครับเหมือนเชื้อเชิญนะครับให้เราต้อง ทำการ ท้ารบนะครับท้ารบกันนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปเลยดีไหมไม่ได้ครับต้องกินก่อนครับถ้าเราดันเบี้ยขึ้นไปเราจะโดนกิน 2-1 นะครับในอนาคต จังหวะนี้ก็กินเข้าไปอ้าวคู่ต่อสู้ไม่ใช้เบี้ยกินครับ เราก็ใช้ม้ากินเข้าไปอีกนะครับ ขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่ซะดีๆโอเค แล้วเราก็เซาะริมนะครับ ต้องการให้เป็นเบี้ยคู่แล้วเราจะแทงเบี้ยริมเพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยเห็นไหมครับ จากเบี้ยคู่นะครับยืนคู่กันสวยๆก็เป็นเบี้ยบัดขั้นบันไดนะครับก็จะเป็นแท่นเป็นบ่อนะครับให้สีแดงได้เคลื่อนตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งเม็ดทั้งโคนก็ไหลขึ้นไปนะครับเราได้เปรียบ ทางหมากนะครับจังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปก่อนอีกหนึ่งตัวครับ นะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับ ผู้ที่ศึกษานะครับใฝ่ศึกษาหมากรุกมือใหม่ๆนะครับก็ ท่านที่รู้แล้วก็โอเคครับท่านที่ยังไม่รู้ก็ ฟังไก่ก้าวฟ้านะครับก็จะแนะนำนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เสริมไปนิดๆหน่อยๆนะครับตามที่ไก่ก้าวฟ้าได้รู้นะครับตอนนี้ก็เสริมไปอีกครับมา2ตัวของสีขาวเราไม่ต้องสนใจครับ มาข้างกระดานนะครับ จะมาทำอะไรเอ่ยตอนนี้มาข้างกระดานเดี๋ยว เราดูก่อนยังไม่มีอะไรนะครับ ยังมาไม่ถึงขุนเรานะครับมีเบี้ยป้องกันมีโคนป้องกันโอเค นี่เราก็ หมุนครับ หมุนม้าเป็นม้าหมุนนะครับ เพื่อจะไปโจมตีเบี้ยของสีขาวที่ตำแหน่งคอควาย4นะครับ คู่ต่อสู้ก็ยังไม่ใส่ใจนะครับ ในการที่เราจะเข้าไปโจมตีอ๋อยกม้าขึ้นไปเขาเอาเรือมาผูกได้นะครับ โอเคนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็มีจังหวะลอยเบี้ยนะครับ ลอยเบี้ยทางด้านปีกขวาครับจังหวะนี้ก็ กินกันก่อนครับนะครับ ปักโคนขึ้นไปไล่ม้าม้าไม่หนีกินเราเลยนะครับ เอาเรือมาฝั่งนี้นะครับ ยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ย อุ้ย ทำท่าจะสอนเรือ ไม่ห่วงเบี้ยเลยเหรอครับ นะครับจังหวะนี้ก็ คงต้องกินกันนะครับ กินปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับบอกเพื่อนกันครับถอยหลังกลับมากินอีกดีไหม กิน ตอนนี้เขาอยู่ตาอับ ถอยหลังกลับมากินดีกว่าครับจริงๆถอยมากลับไปรุก อีก2ทีก็จนนะครับ แต่เราต้องการแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ได้มีลมหายใจหน่อยนะครับเสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ ซ้อนเรือซ้อนเรือก็ลูกโคนปักรุกไปเลยครับรุกไปอีกหนึ่งดอกกินเรือนะครับ แล้วบอกกับเพื่อนกันกินของเพื่อนจะหมดอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็อาศัยว่าพวกเยอะอย่างเดียวนะครับ เรือกินขึ้นมาก็ยกม้าขึ้นไปจับเรืออีกไหม ยกม้าขึ้นไปจับเรืออ้าวคู่ต่อสู้ออกจากเกมครับ นะครับ น่าจะอินเทอร์เน็ตหลุดนะครับหรือไม่ก็ Wi-Fi ไฟดับ Wi-Fi ไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องรอ1นาทีนะครับประมาณ1นาทีตอนนี้ก็เลยอีกประมาณ40นะครับ40วินะครับ แอปนี้ก็จะจับแพ้นะครับสำหรับคนที่ทิ้งเกมนะครับ จะเนื่องจากกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงไม่มาแล้วนะครับขอบคุณคู่ต่อสู้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าทำการสนับสนุนนะครับ การทำคลิปบรรยายนะครับก็กดหัวใจนะครับที่รูปตัว S นะครับทางด้านขวามือต่อจากปุ่มไลค์นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เรามารอคู่ต่อสู้กันครับนะครับจนกว่าจะหมดเวลานะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปกันด้วยนะครับคู่ต่อสู้ก็ หมดเวลานะครับในการ ที่เน็ตหลุดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบคุณและสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ